สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยสบายดีงามสวยๆพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะป้าลุงลุงหมีมาแต่เช้าได้บ่เนี่ยสบายดีลุง
มาแต่เช้า
มาซื้อหมักทั่วให้ลุง
เอา
ลุงผู้แล้วมากินหมักโม่เจ้าหันแล้ว ลุงผู้มาแต่ ยู เอส เอ นี่
อ๋อ
<laughs>
เอายังมาในเมืองบ่
ยังเพิ่นให้สร้างมาเฮ็ดบ้านสวนนี่เพิ่นอยู่หน้าเพิ่นนี่
เอออยู่ในนี่นะ
โดยในหัวบ้านนี่นะ
บายนะ ซื้อหมกถั่วไป
ซื้อหมักทั่วเมื่ออันตำสู้สร้างกินเพิ่นว่า
ได้แค่หลายบ่
เอาหมักทั่วนะหกสิบลุงหมักบวบมีเยอะ
บวกไปเมื่อกี้น้ำกันกับรถ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
บ่ตามเมื่อเอาอยู่บ้าน
เออ
<laughs>
กับ
บ้าน
อยู่บ้าน
นี่เราอยู่นี่
นี่น่าจะมีกล่องนี่
เงินไม่อุ่นน่ะเด้สิเข้าหันนั่นแหละเพราะว่าเขาสิผูกแขน
เออ อ่า
แล้วเราเมื่อเราว่าสิเลาะเมื่อเราก็สิเอารถไปจอดหันก็บ่เอาแล้วดอกเพราะมันทั่วเก็บไปกระต้าหนึ่ง
สิไปจอดอยู่หัน อืม
ว่าโอ้เก็บไปแล้วคันแม่นอยากได้สิบบาทสามบาทก็สิได้อยู่แต่ว่าคันอยากได้หลายมันก็ให้เมื่อเอาอยู่บ้าน
โดย
จะเก็บให้ที่ชอบ
ก็มีทั้งหมักบวบ
อืม
มียังมาทั่ว
ถั่ว มะเขือเทศ
อันเพิ่นเพิ่นเอาไปหันไหน
คล้ายเอ่อทั้งอันกระแลมพร้อม
แม่น
คอยน่ะเลี้ยวเห็นแต่ทางกระแลมโอ้ไอ้วอนเพิ่นไปอันไป
แต่อันกระตาอันช่องอันนาทีก็ทั้งกันแล้ว
<laughs>
เก็บไปแล้วมันทั่วนะ
คอยน่ะเลี้ยวอันคอยน่ะอยู่อันทางนี้ได้ทางเทียงอันเทียงชุมอันไอ้นิดอันนี้เห็นเพิ่นขี่อยู่ทางพู
เออ
เออจะรัดมาออกมา
เลี้ยวเห็นไก่
อยู่คนละพัง
ในนี่
อืมของคอยลัดมานี่เด้ลัดมาหน้าเขาพอตั้มเนี่ย
เออเดี๋ยวเจ้าขี่มาก็ไปตามเอานะฮะแหละ
<laughs> โดย
เพราะว่าเราเราเราสิเข้าเมื่อเฮือนงานเขา
อ๋อโดยโดยโดย
แล้วเมื่อแล้วก็เราก็สิไปอันนั้น
ไปส่งทั่วแล้วเราจะสิไปขายกระแลมเนาะ
เออเดี๋ยวสิอันนั้นก็ได้
อืมเราเราถือโทรศัพท์ไปอยู่ไอ้
เดี๋ยวสิโทร
เออโทรโทรโทรบอกเพิ่นเนี่ยเฮาเฮาสิไปเอาอันในเฮือนนั่นแหละว่าสิ
เออเดี๋ยวอันไปถามในเฮือน
ก็สิมาอยู่เฮือนสิบ่เก็บเด้อเขาเก็บไปบางนึงนี่เนาะชวนกันพอดีเลยค่ะเนาะ
อืม เออเฮาก็เลี้ยวไปเห็นเราขี่รถอยู่ทางโอ้ว่าอันไอ้วอนเพิ่นไปขายไอติมมันแทนพี่ได้ป่ะมื้อนี้
เราเก็บเมื่อมันมีแต่หมากงามๆมันเลือแต่หมากอัน้
โอ ยเนาะ
นี่หลอกแค่ละเอ็นนะของมันเลือเก็บแล้วเนาะเก็บไปละลายเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ เก็บไปหลายละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิไปเอาอยู่พุ่นแล้วซะ
เลย
เจ้เอ้ยโดยโดย
เรือหมาข้างหน้าเอาใครเลย
เก็บหลายสุดแล้วพ่อเจ้เนี่ยนะ
อันไหน
มักทั่วนี่นะ
ลายแล้วตั้งแต่ก่อนบุญน้อยปังกับมาโดนๆนะ
โอ้ย เก็บแต่เฮิงแล้ว
อืมข้าวโพดนี่หมดแล้วเนาะ
แล้ว
ยังแต่เท่านี้
เก็บบุเช้านี่ก็กระซ้ำหนึ่ง
<laughs> โดย
ข้าวโพดก็ยังสิลงอยู่มาข้าวโพดก็ยังบ่ได้ลงยังมีเวลา
มักโม่ก็เบิดแล้ว
อ่าหมดแล้วอิหยังก็ได้เพิ่นว่า
โคตรก็เตรียมลงใหม่
ข้าวโพดสิลงไหมมันมันสิบ่ฮ้อนยามหน้าก่อนบ่เจ้
นี่อยู่ในเฮือนน่ะนี่ อันนี้นี่นี่ยังบ่ทันได้เข้าบ้านครับ
เออ เดี๋ยวอันเจ้าเจ้าสิเลาะไปแล้วก็ไปจอดเฮือนแม่อุ่นแล้ววะเลาะแถวบัด
เออ
พอดีเออ
อันนี้อะไรไอ้ไอ้
พอจะ มาแล้ว
ไอ้ไอ้ให้เพิ่นจอดทางเขาอยู่หันแล้วเขาสิไปเอาอยู่นั่นนี่เนี่ยมันจะบ่ไกล
เออจอดถ่ายกันแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
เราตามไปเอาแล้วมาซื้อหมดตัว
เออถ่ายอยู่หันเข้านึงมาสิ
เออ
เออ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  โอเค
แล้วเสื้อไปขายกันแล้ว
อ๋อ ก็เลี้ยวเห็นไก่นะ
บ่ได้เห็นใกล้
อ๋อบ่ได้เห็นไก่คันขี่สวนกันยังว่าเด้
เนาะ
อ๋ออันนี้เขาบ่ขี่ ขี่มาทางข้างเดี๋ยวเห็น
พอดีแวบออกไปในนึงก็พอดีเลย
อ๋อ โอ้เพิ่นไปขายกระแลมแล้วว่ามื้อนี้
เพิ่นขับไปให้สามีเพิ่นอยู่หั่นแหละจะเปลี่ยนกันอยู่หั่น
เพิ่น โอ้ โดยโดยโอเคเจ๊เฮาสิไปเอาอยู่พุ่นละ โดยโดยสบายดีเจ๊เอ้ย
สบายดี
โดยโดยสินำไปเอาอัน
เดี๋ยวน้ำไปเอาน้ำเพิ่นกัน
อ่ะ
ภาษาหันได้
สินำไปเอาน้ำแม่น้องเมยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเมยเอาไปขายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้ไปไกลปานใด เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกัน ถ้าแม่มาลัดออกมาทางเดี๋ยวนะพอดีพ่อกันนะ
เออคันเฮามาทางนั้นน่ะพ่อ อันนี้คอยพัดลัดเอามัน ทางข้างนี้ ทางมาทางลัด เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มีทางบวบมีทางทั่วเพิ่นว่าอยู่หั่น เห็นเพิ่นแวบๆน้อยนึงพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้มาทางเส้นนี้ก็สิบ่ได้คบกับแม่น้องเมยหั่น เอ้ยเฮาลัดป่าตัวนี้มาเนี่ย ขี่มาทางลัด บ่ได้มาตามทางถนนอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ใส่บุ เพิ่นว่าอยู่เฮือนนางกอง หลังโมเดิร์นนี่บ่เนาะ เด้ๆพี่น้องเห็นละ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ เจอสักที <laughs> ขอยเลี้ยวเห็นมาไกลๆขอยละว่าบ่มีหมักทั่วซะดอก
โอ้ยก็เฮ็ดอะไรเขาว่าออกมา
<laughs>
เอาไปไปใช้ได้ปะ
โดยสบายดีเอ้ย
เออ
หมักหมักบวบก็มีบ่
จ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นแวบๆโล
เครือก็มี
มีมะเขือเทศน้ำอีก
แมน
ถุงเท่าไหร่บวบนะ
บวกต้มซาว
ถุงเช้าเอาสองถุง
โดย
โดย ถุงเช้าเอาสองถุงเพิ่นมา โอ้ยถั่วก็งามแท้งามว่าเนาะ
งามขวดอ่ะ
อืม กะถั่วได้กำนะได
สามสิบบาท
กำสิบเอาหกกำ
หกกับเนาะ
โดยพอดีเป็นร้อยหนึ่ง
โดยโดย
แม่น้องเมยผมสิไปขายไอติมพี่น้องเอ้ย
บ่แต่ไอติมพี่น้องมีหยังก็
<laughs> ขายหมดเนาะ
มีหยังก็ขายหมด
ขายหมดแม่นเจ๊เอ้ย ขายอยู่ยังมีแนวขาย
แม่น
อืม
เก็บไปนำไปเลาะ
เก็บหาเก็บซิบเนาะ
โดยรายใช้รายจ่ายก็หลายดิ
อืม โอ้ย
มีแต่งานกับงาน
มีแต่งานกับงานเนี่ย
หานำกับทัน
<laughs>
เงินนะบางคนว่าเอาไปไว้ใช้เงินหาแต่ละมื้อหานำบ่ทันพี่น้องเอ้ย
หาแล้วก็มาทันเนาะ ยังจิลูกไปโรงเรียนอีกเนาะ
แม่น
มันหลายแนวพี่น้องเอ้ย
หมักตัวนะงาม
เอองามงามงาม
ไปช่วย
จองหัวเจ๊เก็บไม่ค่อยเด้อว่ะ
สองสี่
บ่แม่นแม่น้องเมยเพิ่นไปฮอบทีบแล้วบ่วะ บ่แล้วให้ลูกกี้อันโทรมาเพราะว่ายังอยู่ใกล้อยู่
<laughs>
ตะกี้หาว่าสิเข้าไปลัดเอาอยู่อันเฮือนงานพุ่นแหละหมองเจ้าสิไปส่งนะ ว่าสิไปลัดเอาอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่า พอดีลุงกี้โทรมาว่า
อยู่นี่
ยังอยู่ยังอยู่ใกล้ๆนี่ หยุดๆสบายเพิ่นทายหั่นแล้ววะ
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยทุกอย่าง
โอ้ยหกสิบบาท
หกสิบบาท
โคนบากใหญ่
โคตรบ่ใหญ่
<laughs> ว้าติโตพี่น้องเอ้ย
ทำสิกินพี่น้องเอ้ย
อ้าว
ผัดงามทำเนี่ยโอ้ช่วยหวานได้เนี่ยมันอ่อนได้เนี่ย
งามงาม หวานแล้วเอ้ย
อ่ะ
หวานหวานหวาน
มาถั่วอ่ะกูเสียเมื่อเนี่ยเมื่อเนี่ยตรงอย่างมันน้อย
อ่า อ่ะตันทางรถกระเจ้าจักบ่ตันได้เนาะไปได้เนาะ
ไปได้
อืมอืม
ได้บ่พี่น้อง
โดยเอาไง
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
โดย โดยขอขอบใจหลายๆคือกันเลย สิกลับเมื่อทางใดเด้เฮาบัดนี้เนาะ
รถนี่บ่มันสิกลับไปได้
จังหวะ เข้ามานะมาทางนี้
นี่ก็ลงนี่แล้วนี่มันใกล้เลยเด้หมอนี่
<laughs> ลง เมื่อเมื่อทางดีไปแล้วเนาะ
แม่นในสิกลับไปผัดทางยากได้ทางนาดินทราย
อ๋อ แม่นดินซ้ายทางบล็อกชอกแชกอีกต่างหากเอ้าเมื่อทางดีนี่แหล้วเนาะ
ไปน้ำก้นกันนี่ละ
โดยโดยโดย
<laughs> ไปน้ำล้างกันนี่ละ
<laughs> โดยไล่ลักกันไปพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้อง
จิไปขายทางไหนมื้อนี้นะ
เลาะเมื่องานแล้วก็สิเมื่อซอยงานแหละพอน้องเมย์ยังไม่เฮ็ดกินพอน้องเมย์เฮ็ดกินแล้วพอน้องเมย์สิไปเลาะต่อ
โอ
มีการต่อกันอีกเลยพี่น้อง
้ อ๋อไปต่อมือกันอยู่ฮั่น
แม่นอยู่งานพอกันอยู่งาน
<laughs> โดยโดยโดย
พอน้องเมย์น้องเมย์ก่อนแล้ว
เป็นเมื่อแต่เช้าพอ
แม่น
เออ พอเห็นแวบๆเขาว่าเออแม่น้องเมย์เพิ่นสิไปขายไอติมอันเปลี่ยนอันพอน้องเมย์แล้วว่ามื้อนี้
น้องเมย์เฮ็ดกินเมื่อพอน้องเมย์อยู่งาน
โอ้ สิไปเอาสิไปเปลี่ยนกันอยู่หันเนาะ
เมื่อขายอยู่งานเลยพี่น้อง
โดยโดยไปไปเดี๋ยวน้ำหลัง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ ว้าที่โทพี่น้องเอ้ย ตัดภาพอีกที ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเนาะมาฮอด อ่า บ้านสวนของลุงแล้วเนาะ โอ้ยสร้างประเทศไว้อย่างนี้พี่น้องเอ้ย จวดจาดขนาดเลย บ่ได้มาเมื่อวานนี่มามื้อนี้เพิ่นมุงหลังคาเรียบร้อยเพิ่นว่าฟาดเนาะ คัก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  งานเร็วงานเร็ว <laughs> สบายดีพ่อลุง โดย นี่ตรงนี้ป้า <laughs> สบายดีป้า
โอ้ thank you thank you ขอบใจนะ
ไปตรงนี้ป้า
โอ้
โอ้ยคุณอันนี้
อันนั้นพวกเจ้าเอาเมื่อพวกเจ้าสิเฮ็ดหยัง
ดูอย่า
มื้อหน้า
<laughs> โคตรโป้ยเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ไปซื้อพี่น้องเอ้ย ถือไปไว้ที่ไม่ไรถือไปซอยหญ้าพวกไปไว้พวก ถือไปซอยหญ้า
อ่าแล้วที่ห้องอยู่บ้าน
ใช้ประทานเฮ็ดบ่กินนะ อะไร ไปไปเฮ็ดไปเพื่อเทศเนี่ยไหน
ดูอย่างก็อยากจะกินอะไรไป
ซื้อมาเพิ่นเฮ็ดไว้สู่สร้างกินพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลือหั่นก็ให้ซุมลูกซุมหลานเอาเมื่อกินเพิ่นว่า สร้างกินมาไว้ดอกมักทั่วนี่เพิ่นว่า <laughs> ตั้งว่าหกมัดบักหลายหลายหนึ่ง โอ้ย
อะไรมันละสิบ
มาละสิบบาทเรากำลังสิไปขาย
เออยังลูกจะว่าอยู่ว่าโทรหาลุงกินหน่อยนะ
โทรแล้วข้อยก็ไปฮอดสวนผู้โดยลุง บ่ได้ไป น้ำไปน้ำลังแล้วไปได้ไปหาอยู่สวนผมก็เห็นเราโอ้ยเราไปขายไอติมเห็นเราเราขี่รถผ่านได้เลี้ยวไปเห็นซ้ำนี่ไปห่วยพอ โอ้ว่าแม่น้องเมยไปขายไอติมแล้วว่ะ
เฮ้ยมาขายมักตัว
มักทั่วแน่ไอติมแน่ ไปหาอยู่สวนไว้เราเก็บไปตรงไหนเนี่ยเขาเจ้าว่าได้น้อยเดียว น้ำโลลังไป <laughs> โอ้ยว่ะ ให้ลูกกี้แล้วโทรตามให้
เกือบไปบ่ทัน
เออเกือบบ่ทันลูกกี้โทรตามแน่ว่าเพิ่นไปฮอดใช้แล้ว อ่อนอยู่บ่ปะ
ว่าแล้วสิมาให้ลุง
โดยเพิ่นยำมึงดู หวานหวานได้เพิ่นว่าโดย มักทั่วอันนี้มันสิหวานเนาะ ยำมึงหวานหวานได้
ตัวยาว
ล่างแล้วก็ซิมมึงพี่น้องเอ้ย
เขาล้างน้ำแล้วบ่นี่
อืม
เออ
ยำ
กินแต่บ่ทอนี่
หวานหวานเอาไปฉันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยเพิ่นก่อนเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดี